สวัสดีท่านผู้ชมชาว Minecraft ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับ ก็วันนี้นะก็จะมาขยายหมู่บ้าน NPC ให้มันเยอะๆนะครับ เพราะว่าผมต้องการที่จะทำให้ NPC มันสามารถที่จะแลกของได้หลายๆอย่างนะหลายๆตัวด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ผมได้ทำการแยก วัวกับแกะที่เราหามานะครับ ก็มาแยกออกให้มัน เป็นฟาร์มใครฟาร์มมันแล้วก็มา feed เพิ่มเนาะให้มันแบบเยอะๆส่วนแกะผมก็จะตัดขนไปทำเตียงนะครับ เพราะว่าหมู่บ้าน NPC มันต้องมีเตียงนะครับ ก็เลยต้องตัดขนไปเรื่อยๆเนาะ ส่วนวัวนี่คือก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาไว้ทำอะไรนะครับ ก็เลยแค่ผสมพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ แบบว่าขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนฟาร์มไก่ฟาร์มหมู ก็น่าจะยังไม่ได้ทำนะครับ ส่วนตรงนี้ฟาร์มที่ผมทำก็คือผมได้ทำการเก็บแล้วก็ปลูกเก็บแล้วก็ปลูกทำให้มันเยอะๆเนาะ มันจะมีบางอันที่มันแบบว่ามี potato มาปนก็ NPC มันปลูกไว้นะครับ เดี๋ยวค่อยแบบมาไอ้นี่แล้วกันนะครับ ค่อยมาแยกเนาะให้มันโตแล้วค่อยมาแยกออก ตรงนี้จะเป็นฟาร์มแครอทนะ ผมก็ได้เอากล่องมาวางเพื่อจะเก็บของตรงนี้นะครับ เช้าวันที่ 18โอ้18 วันแล้วเลยเนี่ยแป๊บๆก็ 18 วันละ เดี๋ยวจะต้องทำบ้าน NPC ใหม่นะครับ ให้มันก็ไม่เชิงว่าทำใหม่ มันน่าจะเป็นการรื้อนะหรือให้มันแบบเป็นแบบบ้านหลังเดียวใหญ่ๆไปเลย ตรงนี้ก็จะน่าจะได้แบบว่าเอาดินมาวางให้มันเต็มๆนะครับ ตรงนี้ก็รื้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่า ผมว่าเราจะเอาไอ้นี่ย้ายฟาร์มข้างบนของวิลเลจเจอร์มาไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ให้ตรงนี้มันเป็นหมู่บ้านนะ ให้มันเป็นจุดศูนย์กลางของหมู่บ้านนะครับ ผมคิดว่าต้องทำอย่างนั้นนะ แต่ถ้าไม่ทำอย่างนั้นก็คือ บอกเลยว่า NPC นี่คือน่าจะตุยกันหมดอะ <laughs> โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นจุดศูนย์กลางในการทำฟาร์มของ Villager นะครับโอเคแล้วก็จะนับไป 1 2 3อ้าวพังอีกแล้ว พังง่ายจังวะเดี๋ยวฟาร์มตรงนี้ก็ต้องได้รื้อนะครับ แล้วก็ให้ Villager ไปทำฟาร์มข้างล่างนะครับ โอเค อุ้ย Villager Wandering Trader มาพอดีเลย ไม้นายนายขออนุญาต ไม่มีอะไรดีๆเลยเลย ทำไมขายของงี้เนี่ย สิ่งที่เราต้องการจากเขาก็คือ เชือกนะครับ เพราะว่าเชือกก็น่าสนใจอยู่นะ งั้นเราเอาเรือมาเลยแล้วกัน เข้าไปเลยแล้วกัน โอเคนะครับ คือไม่มีใครเห็นนะ ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็น <laughs> น่ารักจังเลย อยู่ตรงนี้แหละไอ้พวกเองอะ ไอ้ทำไมเชือกเราได้แค่อันเดียวอะอ๋อ นี่ไงนึกว่าได้แค่อันเดียว โอเค ประมาณนี้เนาะ คือมันขายของไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะตัวเมื่อกี้อะโอเค ตอนนี้ก็มืดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตไปนอน เพื่อจะ ตื่นเช้ามาในการทำฟาร์มต่อไป เช้าวันที่ 19 แล้ว มาทำงานกันต่อเถอะพวกเรา ตรงนี้ก็น่าจะได้ปูพื้นใหม่นะครับ โอ้ trident คุ้นๆไหมเหมือนแบบเราจะเคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนนะไอเจอราวถือ trident เนี่ยคือเหมือนเราจะแตกกับมันประมาณสัก3ตัวก่อนนะนี่นะครับแรงนะแรงนะแรงนะไม่ drop เลยเหรอโถยนึกว่าจะ drop 2ตัวแล้วนะไม่ drop อะเราไปทำฟาร์มมันต่อนะ ไม่ใช่ทำฟาร์มทำหมู่บ้านให้มันเสร็จต่อโอเค ตอนนี้ก็คือวิลเลจเจอร์กำลังปลูกข้าวโยน potato ไปให้มันมาเก็บแล้วมันก็จะไปปลูก NPC แบบนี้ผมว่าเราน่าจะต้องเห็นเรือแล้วไหม เราเองจะได้ไปอยู่ตรงนั้นแหละนะ ไอ NPC ตัวเสื้อสีเขียวๆเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้นะครับเนี่ยมันแลกของไม่ได้มันไม่มีอาชีพไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็คือไร้ประโยชน์นะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะ Trident มัน drop นี่หว่าทำไมเมื่อกี้ผมไม่เห็นอะ <laughs> เพิ่งเปิดช่องเก็บของดูเอ้าเมื่อกี้โยนไปก็ไม่ได้ดูเมื่อกี้โยนของผมก็ไม่ได้ดูว่ามัน drop นึกว่า trident ไม่ drop บ้าเอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยซอมบี้เกิดแล้ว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 อ้าวซอมบี้มันกิน villager ของผมแล้วมันกิน villager ของผมแล้วมันกิน villager ของผมแล้วไอตัวนี้ใส่หมวกแล้วไม่ติดไฟด้วยนะประเด็นนะเฮ้ยโห villager เกือบตายฝั่งนู้นมันมืดอะภูเขาฝั่งนู้นมันมืดก็เลยยังไม่ได้ปักไฟมันก็เลยมีซอมบี้เกิดนะครับแล้วเกิดกันยับเลยทีนี้เกือบตายยกหมู่บ้านไหมล่ะเดี๋ยวเข้าไปได้ไงวะนั่นน่ะชิบหายแล้วโอ้โห แม่งมันเก็บเพลินเลยนี่เข้ามาได้ไงวะออกไปไม่ต้องมามองหน้าเลยเข้ามายังไงเนี่ยอยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปไหนมันเข้ามายังไงวะนี่มันเปิดอันนี้ได้เหรอผมว่าไม่ใช่นะผมน่าจะเปิดทิ้งไว้นะโอ้โหเก็บไปเพียบเลยเหนื่อยจริงๆต้องมาเจออะไรแบบนี้เนี่ยเอาลามาไปไหนอะลามาเอาลามาอยู่ข้างบนนี่หายไปไหนอะโอ้โหไม่รู้หายไปไหนละเดี๋ยวเราไปทำอันนี้มันเสร็จก่อนแล้วกันครับคือมันใกล้จะเสร็จแล้วแหละไม่ใกล้เลยเนี่ยผมทำน่าจะอีกนานเลยละโอเคเมื่อกี้ไปเจอ villager farmer มันกำลังเก็บข้าวอย่างมันๆเลยโอ้โห ผมน่าจะลืมปิดประตูแน่เลยอะแล้วมันเข้าไปได้โอเคโอเคช่างมันกันตอนนี้ก็รื้อมาได้ประมาณนี้นะครับชั้นหินนี้มันขุดยากมากนะเดี๋ยวค่อยมาขุดละกันเดี๋ยวต้องไปทำท็อตเพิ่มนะครับแล้วก็ปักไฟรอบๆให้มันสว่างๆนิดนึงมันเปิดประตูเองไม่ได้นะไอ้พวกนี้แต่ว่ามันสามารถที่จะเข้ามาได้ตอนที่เราเปิดทิ้งไว้นะครับแล้วพอเป็น farmer ปุ๊บก็เรียบร้อยเลยครับโดนเก็บเกลี้ยงเลยอ้าวเดี๋ยวเฮ้ยมันเปลี่ยนอาชีพ <laughs> อยู่นานจนเปลี่ยนอาชีพไปแล้วงั้นก็ไปได้แล้วเอาไปได้แกไม่ประโยชน์แล้วแกไม่ใช่ farmer แกออกไปได้แล้วออกไปจากฟาร์มของฉันเราต้องใช้หนังสือทั้งหมด3เล่มหนังสือ3เล่มเพื่อที่จะทำสมุด3อันแล้วก็ต้องทำ slab เพื่อที่จะอ๋อมันต้องทำตู้หนังสือก่อนโอเคโอเคโอเคทำตู้หนังสืออย่างนี้แล้วก็ตู้หนังสือมาครับอย่างนี้โอเคราคามาอย่างเยอะเลย slab มันเป็นบล็อกอาชีพของไอ้เรียกว่าอะไรนะจำไม่ได้เราดูว่าใครมันปิ๊งปิ๊งนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วถ้าเราทุบมันจะเปลี่ยนอาชีพไหมอะ Quick Charge Mending Mending โอเคโอเค Mending นี่โอเคนะผมว่าถึงมันจะ20 Emerald ก็เถอะนะนี่ Mending นะครับ20 Emerald กับ1หนังสือนะครับในการแลกสมุด Mending นะครับได้มาไวอยู่นะเนี่ย Mending อ่ะเมื่อกี้ผมมี slab ไปนะเอา slab มาใช้แล้วกันนะครับแต่จะเอาถ่านนะครับที่เผาได้ไปทำเป็นท็อตนะครับถึงมันจะได้ไม่เยอะก็ไม่เป็นไรนะครับปลูกต้นไม้เราสามารถปลูกได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็มันโตมาแล้วก็ตัดออกมาเป็น ไม้แล้วก็เอาไปเผาเป็นถ่านนะครับระหว่างที่รอ ไม้เผานะครับเราก็จะเอาดินที่ได้เนี่ยไปวางฝั่งขวาตรงนู้นนะเพื่อที่จะปูพื้นให้มันเป็นพื้นไอ้นี่นะครับพื้นดินนะครับโอเคฐานตรงนั้นค่อยมาไอ้ขุดละกันตอนนี้ก็คือเราต้องไปดูว่าฟืนไม่ใช่ฟืนไม้ที่เราได้มันโอ้10 อันเองเหรอ10 อันเองเหรอครับได้ทอดมา56 60 อันนะครับได้มา56 อันอีก4 อันอยู่ในตัวมีอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็คือต้องไปปักไฟนะครับแต่ว่ามันเพิ่งจะเช้าเอารั้วมาการล้อมนะครับล้อมรั้วไว้ไม่ให้มันถ้าเกิดว่ามันเช้ามันมืดเนี่ยแล้วซอมบี้มันจะมาผมจะปักไฟเฉพาะข้างในหมู่บ้านข้างนอกผมจะไม่ปัก แล้วผมจะเอารั้วล้อมไว้นะไม่ให้ซอมบี้มันเข้ามาได้นะประมาณนั้นเนาะผมจะเอาสักประมาณตรงนี้แล้วกันโอเคตอนนี้คือมืดแล้วเราต้องไปปักไฟนะเพราะว่าจะได้รู้ว่าตรงไหนมันมืดไม่มืดจะได้ปักตรงไหนบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปักตอนกลางวันเราก็จะไม่รู้ว่าตรงไหนมันมืดนะครับเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วก็ปักแถวนี้ด้วยโอเคแถวนี้ด้วยสว่างขนาดนี้มันไม่มีหรอกซอมบี้อะถ้ามีก็คือบนหลังคาแหละนะเช้าวันที่ 24 มาผมก็จะตัดไม้ไปทำรั้วเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ล้อมรั้วให้มันเสร็จไปถ้าเกิดถามว่าวางรั้วอย่างนี้แล้วเราจะเข้าออกยังไง ก็ ง่ายๆครับ ใช้พรมในการเข้าออกนะครับประมาณนี้นะครับ ก็คือผมจะเอาพรมนี่ครับวางสมมติเราจะเข้าออกตรง นี้ใช่ไหมผมก็จะเอาพรมวางอย่างนี้นะครับ มันสามารถกระโดดเข้าออกได้นะครับทำพรมอย่างนี้ก็คือโอเคเลยดีมากๆนะครับพรมเนี่ยก็ถึงได้บอกว่าให้ทำฟาร์มแกะก่อนนะจะได้มีพรมในการใช้นะครับมีขนแกะนะครับพรมตอนนี้คือน่าจะสว่างมาที่เรียบร้อยแล้วในหมู่บ้านน่าจะสว่างมากแล้วเหลือแค่ข้างนอกแล้วนะครับในหมู่บ้านนี่คือผมว่าน่าจะ safe พอสมควรแล้วนะ ถ้าไม่มีตรงไหนที่มืดจริงๆอะถ้าเกิดว่าตรงซอมบี้เกิดตรงนี้เราก็แค่มากันแค่ตรงนี้นะครับแล้วไม่ก็นอนรีบๆนอนนะครับให้มันสว่างให้มันเช้านะครับจะได้แบบ ไม่มีซอมบี้เกิดมานะครับ โอ้แกะเราอย่างเยอะเลยตอนนี้เพราะว่าผมเอาข้าวมาให้มันเรื่อยๆนะมันก็จะ มีลูกเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะพอมันโตมาก็จะอย่างนี้นะครับมันเยอะมากเลยสวยงามมากๆเลยสวยงามมากๆเลยต่อไปถ้าเกิดว่าจะทำให้ villager มันออกกันเยอะทำไงนะครับหนึ่งคือต้องมีอาหารให้มันครับเนี่ยมีอาหารนะครับมี farmer คือมันจะมาทำอาหารให้นะครับแล้วก็มีเตียงนะครับมีอาหารมีเตียงนะครับก็จะมีเยอะนะครับเตียงอย่างน้อย2อันนะเพราะว่าจะต้องมี villager 2ตัวนะครับมีเตียง2อันถ้ามีอันที่3ก็คือมันจะเกิดมา1ตัวมันตัวที่3นะครับแล้วก็ต้องมีอาหารก็ตามนี้นะครับตอนนี้เตียงผมมีทั้งหมด8เตียงครับก็คือต้องมี villager 8ตัวก็ข้างในอีกนะครับคือมันนับเตียงทุกเตียงครับถึงจะเป็นเตียงของเราก็เถอะนะมันก็จะนับหมดนะครับแต่ผมจะทำเตียงเพิ่มนะครับว่ามันจะมีลูกออกมาจริงไหมนะครับ4นะครับ4เตียงเลยแล้วกันครับอาหารพร้อมเตียงพร้อมก็จะมีลูกนะตรงไหนเห็นไหมนะ แล้วก็จะมีตัวเลขออกมานะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้กันนะ ประมาณนี้นะครับ